สวัสดีครับ พบกับบ่าวจิอีสานใต้แชนแนลครับ วันนี้มาหาเห็ดเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> เข้าป่าหาเห็ดครับ ย่างเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ไหน พ้อเห็ดหยังนะ โอ้ยเนาะ งาใหม่ไหม เอาพี่น้องมา ตื่นเต้นครับ บ่เคยเห็นเห็ดครับ มันออกครับ เห็ดเกิน เห็ดละโงกวะ ไหน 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 โอ้ย พี่น้อง เห็ดละโงกไหม ปุ่นไข่ นี่ครับ เห็ดละโงกครับ ออกครับ พี่น้องครับ โอ้ ปุ่นไข่พี่น้อง สองไข่ สามไข่พุ่น โอ้ โอ้ หมานเด้อ เซียนโหนดครับ เซียนโหนด น้องพ้อเห็ดแล้วครับ มา มา
นี่ นี่
ใช่ โอ้โห เออ
นี่ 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 นี่
เห็ดเผิ้งตองนะ
อันนี้เห็ดหำพานนี่
มีเห็ดหำพาน อันนี้มากับสาวพรเนาะ อันนี้เพิ่นพามาเก็บเห็ดมื้อนี้ พาเข้าป่าเข้าดงครับ ผมก็บ่เคยเห็นเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เก็บไว้ก่อนครับ หนึ่งดอก <laughs> จักเห็ดหยัง เก็บไว้ก่อนแหละพี่น้องเอ้ย เบื่อกะอย่ามัน เดี๋ยวค่อยไปคัดเอาครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้สองดอก นี่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อาจจะเป็นเห็ดเผิ้งหรือมั้งนี่ ประมาณนี้ นี่ หนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย พี่ดูทางพี่ ออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย มันจักแล้ว เห็ดเบื่อก็เก็บไว้ก่อนเด้อ <laughs> พี่น้องครับ พ้ออีกแล้ว อยู่ในหลืบครับ จักเห็ดหยังดอกนี่ สองดอกพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ดอกน้อยครับ โอ้ ตุ่มๆ เลยพี่น้อง จักเห็ดหยังดอก นี่ครับ สองดอกครับพี่น้องครับ สวยงาม หาไปเรื่อยๆ ครับ จักเห็ดไม่หยังดอกนี่ นี่พี่น้องได้เรื่อยๆ แล้ว ครั้งแรกของเรานะครับ เข้าป่าหาเห็ด ให้พี่ พี่น้อง โอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่ นี่นะ เห็ดเบื่อหรือเปล่า เห็ดเบื่อว่ะ นี่ครับ โอ้ย มันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดเฒ่าแล้วครับ พี่น้อง เห็ดหยังนะ เห็ดเหลืองๆ อยู่แล้วนะ เห็ดเหลืองๆ โอ้ย เกือบหลงตะกร้าพี่น้องเอ้ย คาแต่ส่องเห็ดครับ นี่ครับ เห็ดเหลืองๆ นะพี่น้องนะ หลายๆ นี่ เกินเห็ดหยังเลย เขาเรียกว่าเห็ดหำพานหรือเปล่า เห็นเขาพูดกันนะ เราก็หาไปเลยครับ เก็บไปก่อนครับ อันใดกินบ่ได้ค่อยถิ่ม เดี๋ยวหาเห็ดกันพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าเห็ดอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะเก็บไปก่อน เพราะผมส่องมาเห็นพอดี นี่ครับ โอ้ เป็นเสื้อไหม มันเป็นเสื้อไหมพี่น้องไหม นี่นะ เขาเอิ้นก็ยังเห็ด เห็ดหยังดอก เก็บไปก่อนละ นี่ครับ เสียโนด เสียโนด เกิดได้หยังนะ เห็ดค่อยเสียก <laughs> ไปกันต่อพี่น้อง หาต่อครับ ตาบ่ค่อยดีครับ แนมบ่ค่อยเห็นผม มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นได้เห็ดหยังนะ เห็ดเผิ้ง พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิ้งครับ
นี่
อันนี้ของเจ๊เบิ่ง
ใส่ เจอไหม
โอ้ย ว่าพี่น้องวะ เดี๋ยว ตั้งกล้อง
เห็ดเผิ้งสวยๆ เลย
นี่ครับ
ไหนได้
จักเห็ดเป็นหยังเหลืองเอเล่อยู่ ได้เห็ดเหลืองๆ ครับ เพื่อนได้แต่เห็ดเผิ้ง ข้อยได้เห็ดเหลืองๆ ได้ตุ้มเห็ดละโงกเลยพี่น้อง แม่นบ่ เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ได้ห้าไข่ ไข่น้อย ไข่น้อย สายมุดพี่น้องเอ้ย มุดป่าหาเห็ดพี่น้อง หลงฮอดทางพี่น้องเอ้ย พากันหลงทางครับพี่น้องครับ นั่น มันอยู่ใต้ใบไม้พอดี ส่องมาเห็นพอดี เออ พี่น้องเอ้ย
มาออกมา
เห็ดไข่ไหม
นั่น
ครับ อันนี้ก็ โอ้ เห็ด โอ้ ไงดอกไงครับ มาจากคน มาหกคนพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้ดอกใหญ่กว่าหมู่ครับ
มันก็เบิ่งโตมันเนี่ย
เจ๊บึง เจ๊บึงได้ดอกใหญ่กว่าหมู่ไหม
เบิ่งโตมันเนี่ย ดอกเห็ดกะสมกับมันนั่นแหละ
โอ้ย มุดป่ามุดดงไป พี่น้อง ไหวแล้วครับ
เห็ดตรงนี้กัน
ใส่สาว
สังเกตนี่เห็นได้นี่ แล้วว่ามันสิขึ้นแบบนี้
นี่ครับ มันขึ้นในตอใหม่แล้วครับ เออ เห็ดนี่ครับ เห็ดเผิ้งควายเสียกเคิน
เออ
โอ้ พี่น้องเอ้ย น้าสาวคนไหนครับ ครับ โอ้ เห็ด
เบิ่งสิ โอ้ เบิ่งว่าอันน้อยๆ อ่ะ
ครับพี่น้อง โอ้ ออกเป็นจุ่มๆ นี่เขาเพิ่งมาได้ไหม
นี่แหละมันออกด้วยนี่ นี่ยังว่า
ผู้นั้นก็เผาไว้ครับ ดงเหรอ จะเอิ้นเห็ดหยัง เห็ดเผิ้งมั้ง เห็ดผึ้งหรือเปล่า เห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือเห็ดเผิ้ง เผิ้งตองครับ มันขึ้นคู่แม่นบ่ เผิ้งตองครับ เอิ้นเผิ้งตองพี่น้อง เห็ดออก เห็ดออก ครับ เอิ้นหยังนะ เห็ดควายเสียกบ่ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปึ๊บ หนึ่งดอก นี่ครับ อีกสอง เขาคือฟ้าวไว้เท่เนาะ ครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เขากั้นเขาป่าให้เห็ดครั้งแรกของผมครับพี่น้อง <laughs> เป็นพามุดป่ามุดดงมาครับ ไงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ครับ สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย 5 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มกว่าแล้วครับ ไปพากันกลับแล้วครับ ทีมงานก็รออยู่ โอ้ ได้เติบแล้ว นี่ครับ
เพิ่นบ่ได้ เพิ่นได้ บ่ได้ย่างหลายบ่ ย่างได้อยู่บ่หาย
ไปกะสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะจบแค่นี้ครับ ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม
แต่เห็ดเขาเขียวงามนี่
แต่ละคนนะครับ
ของเขาล่าง
ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พอแล้วอยู่
เอาได้หลายอยู่
บาย บ๊ายบาย